อดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียนคู่นี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ด้วยตลอดกาลนานเทอญ
แม่ไพลินจันตุ้ย ประเคนผ้าไตรแล้วก็นางบัวเรียงนะครับผ้าไตร แล้วก็ ดอกไม้ธูปเทียนของหอมนะครับ ตะกี้ คุณสมศักดิ์คำผงคำแก้ว ช่วยกันประเคนนะครับ หลังจากนั้นก็ ศรัทธาของท่านใดนะครับที่ตั้งใจมาประเคน เป็นส่วนตัวส่วนรวมนะครับ ในโอกาสนี้ก็เจริญพรนะครับ นี่ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ทุกคนนะครับทุกภาคส่วน แล้วก็ขอเมตตาพระอาจารย์ท่านประหลัด เอาอุปสมบสมเพื่อใครได้ยินเนาะ ไม่ต้องปาละกระถายาวนะครับเมตตา อันนี้มาด้วยใจนะครับมาด้วยใจมาด้วยบุญนะครับ ประเคนนะครับประเคนขึ้นตะบนนะครับจะตุปัจจัยช่วยกันบุญเจ้าหน้าโยมศรัทธาพี่น้องเสียรุนพ่อหลวงช่วยกันนะครับเนอะช่วยกันประเคน ช่วยกันประเคนคนเล็กคนน้อยศรัทธาเฮาที่อยู่ด้านนอกวิหารด้านหลังก็ดี อนุโมทนาเนอะสาธุสาธุ สา ธุ น้ำวันนี้ถวายสิบห้าแพ็คนะครับวัดละสิบห้าแพ็ค อันนี้ขอกรรมคำปรารถนาแห่ง สมณศรัทธามูลศรัทธา ตั้งอกตั้งใจถวายต้นเทียนผ้าไตร แห่งเฮาท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคน ด้วยกันทุกประการนะครับต่อไป
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอ วะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
สา ธุสาธุสาธุ อิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจางิตังศีลากัมมัง ปัจจโยโหตุโนนิจางิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจา ยังกินจิกุศลกตัมปังกัมมัง หิกาเตหิกาตังปุญญันโนอานุโมทันตุสุนันตุภนโตเยเทวาอาสามิทาเนอาภิกาตาภิกายุกาสันตาโหตุสัพพะสัตตานัง อัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขังปะมุจจันตุสัพเพยาตังกาสุขิตาโหตุทุขังปะมุจจันตุสัพเพอายาตังกาสุขิตาโหตุ ปะมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุขังปะมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุขัง จันตุสัพเพ